เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ ได้รับแรงบันดาลใจและดัดแปลงจากซีรีส์เหนือสมรภูมิ หากต้องการรับชมเรื่องราวเต็มฉบับ สามารถติดตามได้ที่ ไอฉีอี้ และ วี ที วี บทที่หนึ่ง เพลิงแค้นที่สุมอยู่ในใจ เสียงกระดิ่งลมแก้วใสในเรือน ดังแว่วมาตามสายลมยามเช้า แต่สำหรับเหอเยี่ยนแล้ว มันคือเสียงเตือนใจถึงกรงขังที่นางไม่อาจหลีกหนี ภายใต้ชื่อเหอหรูเฟย นางคือบุตรชายคนโตของตระกูล แม่ทัพผู้เกรียงไกร เหอเยี่ยนจำต้องสวมชุดบุรุษ สวมหน้ากากเหล็ก เพื่อปิดบังใบหน้า และแบกรับภาระที่หนักอึ้งของพี่ชายที่ป่วยกระเสาะกระแสะและอ่อนแอ พ่อของนางเคยเป็นท่านโหผู้แข็งแกร่ง เขาบังคับให้นางใช้ชีวิตในฐานะเหอหรูเฟย เพื่อสานต่อชื่อเสียงของตระกูล ทั้งที่ใจจริงแล้วนางอยากมีชีวิตที่ได้เป็นตัวของตัวเอง อยากวาดภาพดอกเหวยในวันหิมะโปรย อยากนั่งจิบชาในสวนยามบ่าย และชมจันทร์ที่นางชอบนักชอบหนา แต่ความปรารถนาเหล่านั้นเป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆ เพราะทุกย่างก้าวของนางคือการต่อสู้ เหอเยี่ยนเริ่มต้นจากการเป็นทหารชั้นผู้น้อยในกองทัพ นางใช้ความสามารถและไหวพริบ พิสูจน์ตัวเองในสนามรบครั้งแล้วครั้งเล่า เลือดและหยาดน้ำตาที่ไหลหลั่งไม่เคยทำให้นางท้อถอย จนในที่สุดนามของเหอหรูเฟยก็เป็นที่ประจักษ์แก่แผ่นดิน แม่ทัพไร้พ่ายคือฉายาที่ทหารในกองทัพมอบให้ และด้วยชัยชนะครั้งล่าสุด ฮ่องเต้จึงพระราชทานตำแหน่งอันทรงเกียรติ พร้อมกับฉายาแม่ทัพเฟยหง ให้นางในฐานะแม่ทัพสตรีคนแรกแห่งราชวงศ์ ที่ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้ว นางคือสตรีคนหนึ่ง แต่การกลับมาของนางกลับสร้างความไม่พอใจให้กับพี่ชายแท้ๆ ที่เพิ่งหายจากอาการป่วย เหอหรูเฟยตัวจริง มองเหอเยี่ยนเป็นเพียงหอกข้างแคร่ เป็นเงาที่บดบังตัวตนของเขา เขาไม่สามารถยอมรับได้ว่าน้องสาว ผู้ซึ่งเคยใช้ชีวิตในนามของเขามาตลอด กลายเป็นวีรสตรีผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดิน หัวใจเหอเยี่ยนเต้นแรงไม่เป็นสัมเมื่อเห็นหน้าพี่ชายที่เพิ่งกลับมาจาก วัดอี้จิงที่พี่ชายไปอยู่เพื่อรักษาอาการป่วย เสียงเรียบๆของท่านพ่อนั้น มันดังก้องไปทั่วทั้งห้อง พ่อของเหอเยี่ยนพูดกับนางว่าเจ้าจงเลิกแสดงเป็นพี่ชายของเจ้าเสียกลับไปใช้นามของเจ้า แต่บัดเดี๋ยวนี้ ชาร้อนในถ้วยที่พี่ชายมอบให้ กลับซ่อนเร้นภัยร้ายเอาไว้ เหอหรูเฟยวางยาพิษทำลายดวงตาของเหอเยี่ยนจนตาบอดสนิท ก่อนจะนำร่างที่ไร้เรี่ยวแรงของน้องสาวไปทิ้งไว้ที่วัดวัดเดียวกับที่เขาไปรักษาตัวนั่นก็คือวัดอี้จิง เสียงหอบหายใจโรยรินของเหอเยี่ยนแทบจะกลืนหายไปกับความเงียบสงัดของบึงในวัดร้าง ร่างกายของนางเย็นเยียบ เลือดที่ไหลรินออกมาจากบาดแผลราวกับเป็นสายน้ำที่ชะล้างความหวังและทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีให้หายจางไป ในห้วงเวลาสุดท้ายของชีวิต จิตสำนึกของเหอเยี่ยนพลันหวนกลับไปสู่ภาพความทรงจำที่เจ็บปวด ภาพของเด็กสาวผู้มีชีวิตชีวา ที่ต้องละทิ้งตัวตนเพื่อสวมใส่ชุดบุรุษ ห้ามนอนเล่นใต้แสงจันทร์ ห้ามวาดภาพดอกเหมยที่นางรัก และแม้แต่ห้ามจะยิ้มออกมาจากใจ นางเห็นภาพตัวเองในชุดเกราะที่หนักอึ้งท่ามกลางพายุทรายอันโหดร้าย ภาพที่ต้องทนฝึกฝนอย่างหนักในค่ายทหาร จนเนื้อตัวนั้นเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ ภาพที่ต้องยืนหยัดต่อสู้กับศัตรูในสนามรบอย่างกล้าหาญ ทั้งหมดนี้ เพียงเพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเหอหรูเฟยนั้นสมควรจะได้เป็นแม่ทัพไร้พ่ายและแม่ทัพเฟยหง เกียรติยศที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อ บัดนี้กลับไร้ความหมาย นางต้องแลกมันมาด้วยตาที่บอดสนิท และเลือดที่ถูกแย่งชิงออกไป และด้วยลมหายใจที่กำลังจะขาดลง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเพราะว่านางเป็นสตรีเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้ใจของนางเจ็บปวดยิ่งกว่าบาดแผลใดๆ คือภาพใบหน้าของพ่อที่ควรจะเป็นเหมือนภูผาแห่งความแข็งแกร่ง ใบหน้าของพี่ชายที่ควรจะรักและปกป้อง แต่ในท้ายที่สุดครอบครัวที่นางทุ่มเทชีวิตเพื่อปกป้อง กลับมองว่านางเป็นเพียงแค่ของไร้ค่า เป็นเพียงขยะที่เมื่อหมดประโยชน์แล้ว ก็พร้อมที่จะโยนทิ้งน้ำอย่างไม่ใยดีเหอเยี่ยนสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่ค่อยๆคลืบคลานเข้ามา ลมหายใจของนางเต็มไปด้วยความแค้น ความแค้นที่กัดกิน เสียจนไร้ซึ่งความเมตตา หากข้ามีโอกาส ข้าขอสาบาน จะกลับมาทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่าง และจะทำให้พวกเจ้าชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำกับข้า และลมหายใจของนางก็ขาดห้วงไป ทิ้งไว้เพียงร่างอันไร้สติและความแค้นที่ยังคงกรีดร้องอยู่ในความมืด เปลือกตาที่มืดมิดค่อยๆขยับเปิดออก แสงแดดยามเช้าที่สาดส่องผ่านช่องหน้าต่างกระท่อม ทำให้เหอเยี่ยนต้องหยีตาลง ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือแสงสว่างที่คุ้นเคย แสงที่นางคิดเห็นว่า จะไม่ได้เห็นอีกต่อไปแล้ว ดวงตาของนางกลับมามองเห็นอีกครั้ง แสงที่นางคิดว่าจะไม่ได้เห็นอีกตลอดไปดวงตาของนางกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง เสียงกระดิ่งลมที่ทำจากไม้ไผ่ดังกรุ้งกริ้งเบาๆเมื่อต้องลม เหอเยี่ยนหันไปมองตามเสียงนั้น ภาพของกระท่อมไม้ที่คุ้นเคย ภาพของสวนเล็กๆที่เต็มไปด้วยสมุนไพร ไม่ใช่ภาพของวัดร้างที่นางหายไป ที่นี่คือกระท่อมของอาจารย์หลิวปู่ว่าง ในขณะที่ความสับสนยังคงประดังเข้ามา ชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในห้องใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มอย่างอ่อนโยนของเขา มีริ้วรอยแห่งกาลเวลา ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอาจารย์หลิวปู่ว่าง เขาพูดขึ้นว่ากว่าจะลากเจ้าขึ้นมาจากน้ำและรักษาเจ้าจงหาย ระวังตัวหน่อย อาจารย์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นแต่แฝงไปด้วยความดุดันเล็กน้อย คำพูดนั้นทำเอาเหอเยี่ยนถึงกับยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ นางยังไม่ตาย นางได้กลับมาอีกครั้ง ความแค้นที่เคยกัดกินหัวใจ บัดนี้ถูกเติมเต็มไปด้วยความหวังอันริบหรี่ ราวกับไฟที่ลุกโชนจากเถ้าถ่าน ขอบคุณเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เหอเยี่ยนกล่าวเบาๆพร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินออกมาด้วยความตื้นตัน ข้านึกว่า อาจารย์ก็พูดทำลายความเงียบขึ้นมาว่า หยุดเสียเถิด อาจารย์กล่าวขัดขึ้น ไม่ต้องพูดอันใดทั้งนั้น ข้ามิได้ช่วยเจ้าเพื่อให้เจ้ามาตายอีกรอบหรอกนะ เหอเยี่ยนยิ้มบางๆอีกครั้ง นางก้มหน้าลงซ่อนน้ำตากลับมามีชีวิตอีกครั้ง นางจะไม่ยอมให้สูญเปล่าอีกแล้ว ข้าคิดว่าข้าช่วยเจ้าออกมาจากบ้านนั้นได้แล้วเสียอีก น้ำเสียงของอาจารย์หลิวปูว่างเจิงด้วยความอ่อนโยน แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความผิดหวัง เหอเยี่ยนถอนหายใจออกมาแผ่วเบา ด้วยความรู้สึกมากมายที่ถาโถมจนไม่รู้จะพูดอะไรออกมา ทีแรกข้าคิดว่าหากข้าให้สิ่งที่เขาต้องการ นางเริ่มกล่าวอย่างเชื่องช้า ข้าก็คิดว่าชีวิตนี้ของข้าจะราบรื่นเสียอีก แต่ข้าคิดผิด เหอเยี่ยน ส่ายหน้าช้าๆ ข้าคิดว่าอย่างน้อยเขาก็ยังเมตตาไว้ชีวิต เอาข้าไปทิ้งไว้ที่วัดเพื่อปิดปาก แต่ใครจะรู้เล่า พวกนั้นไม่อยากให้ข้าได้พูดอีกเลย ความเงียบงันเข้าปกคลุมอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมผ่านพัดพุ่มไม้ กระทบกันเบาๆ อาจารย์หลิวถอนหายใจออกมา พวกนั้นช่ำชองเรื่องพลิกฟ้าเปลี่ยนแผ่นดินเกินไปกระมัง แต่ดีแล้วที่เจ้าหลุดออกมาได้ เหอเยี่ยนพยักหน้าอย่างเลื่อนลอย ก่อนจะเอ่ยถามสิ่งที่ค้างคาในใจ ตอนที่ข้าอยู่ในวัดข้าโดนปิดกั้น ข้าอยากรู้เหลือเกินเจ้าค่ะ ว่าเกิดอันใดขึ้นกับตระกูลเซียว อาจารย์หลิวเหลือบตามองลูกศิษย์ก่อนจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมรภูมิหมิงสุยให้เจ้าฟัง ศึกสุดท้ายที่เจ้าออกรบ สมรภูมิหมิงสุย ตระกูลเซียว อาจารย์หลิวกล่าว ทัพอูถัว ลุกรานต้าเว่ยที่มีแม่ทัพเซี่ยวจ้งอูประจำการอยู่ เขาได้ส่งสารให้เจ้าเป็นเป็นกองหนุน แต่เจ้าก็ไปไม่ทันการ ทัพใหญ่ของ อู่ถัวตีจนค่ายแตก แม่ทัพเซียวก็เสียชีวิตกลางสนามรบ เหอเยี่ยนกำมือแน่น แม่ทัพเซียวเป็นอาจารย์ที่เคยสอนนางตอนอยู่ที่โรงเรียนทหาร ทั้งยังเคยฝึกทหารร่วมกันกับรองแม่ทัพเฟิ่งอินเซียวเจียลูกชายของเขา เมื่อนางกรีธาทัพหนุนมาช่วย แต่ไม่ทันท่วงที ทำให้แม่ทัพเซียวตายในสนามรบ และแม้ศึกครั้งนั้นจะชนะ สามารถไล่ทัพอู่ถัวออกไปได้ แต่ทหารกว่าสามหมื่นนายก็ต้องสังเวยชีวิตไป ทำให้เซียวเจ๋อโกรธเกรี้ยวที่นางยกทัพมาสายเกินไป เซียวเจ๋อเดินทางจากชายแดนไปขอเข้าเฝ้า อาจารย์หลิวกล่าวต่อ แต่ฮ่องเต้ทรงกริ้วหนัก เกือบจะยึดอำนาจทางการทหารของตระกูลเซียวแล้ว เหอเยี่ยนได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจ นางตะโกนออกมาอย่างตกใจว่า ได้อย่างไร ฮ่องเต้ไม่คิดจะสอบสวนสักนิดเลยหรือ ก็เพราะว่าที่ท้องพระโรง มีเหอหลู่เฟยอยู่ที่นั่นด้วยอย่างไรเล่า อาจารย์หลิวตอบเสียงเรียบ เขาเข้าไปทูลฮ่องเต้ว่า เขาไปที่สมรภูมิทันทีที่ได้ข่าว และเป็นคนของตระกูลเซียวเองที่ไร้ฝีมือ ทำให้แม่ทัพเซียวต้องเสียชีวิต เหอเยี่ยนกัดฟันแน่นด้วยความโกรธแค้นที่ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ฝ่าบาทจึงตัดสินโทษให้ทัพตระกูลเซียว ต้องไปอยู่ชายขอบในเขตเย่โจว โดยที่ราชสำนักจะไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆ เรื่องราวที่ได้ยินนั้นเหมือนมีมีดคมมากรีดลงบนหัวใจของเหอเยี่ยนครั้งแล้วครั้งเล่า พี่ชายที่แสนชั่วช้าของนาง นอกจากจะหักหลังนางแล้วยังลอบทำร้ายตระกูลเซียวอีกด้วย นางกำหมัดแน่น พลางมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสายตาที่ลุกโชนไปด้วยไฟแค้น หลายวันผ่านไปภายใต้การดูแลของอาจารย์หลิว ร่างกายที่เคยบอบช้ำของเหอเยี่ยนก็ค่อยๆฟื้นคืนกลับมา นางไม่ได้นอนซมอยู่บนเตียงอีกแล้ว แต่ลุกขึ้นยืนหยัดอย่างมั่นคง ราวกับต้นไม้ไผ่ที่ผ่านพายุ ที่ลานบ้านไม้ที่คุ้นเคย เหอเยี่ยนกุมกระบี่ไว้ในมือ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมากระทบกับคมกระบี่สะท้อนประกายวาววับ นางเริ่มรำกระบี่อย่างเงียบงัน ทุกท่วงท่าแฝงไปด้วยความรู้สึกที่รุนแรง ความโกรธแค้นต่อพี่ชายที่หักหลัง ต่อครอบครัวที่ทอดทิ้ง และต่อชะตากรรมที่โหดร้ายได้ถูกถ่ายทอดลงไปในทุกฝีดาบที่ฟาดฟัน กระบี่ที่เคยรำเพื่อปกป้องบ้านเมือง บัดนี้กลับกลายเป็นกระบี่ที่รำเพื่อปลุกเพลิงแค้น นางจดจำทุกบาดแผลที่ได้รับ จดจำทุกคำพูดที่ได้ยิน และจดจำทุกความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญ เหอเยี่ยนหยุดลง นางชี้ปลายกระบี่ไปเบื้องหน้า แล้วเอ่ยคำสาบานออกมาอย่างหนักแน่นว่า ของที่เป็นของข้า ข้าจักไม่ยอมให้ผู้ใดมาแย่งชิงไปได้ คำสาบานนั้นดังกึกก้องอยู่ในใจของนางตลอดไป แม่ทัพเฟยหงได้ตายจากไปแล้ว แต่เหอเยี่ยนคนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น นางกลับมาเพื่อทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกพรากไป โบนัสท้ายคลิป วันที่พระจันทร์สวยเหลือเกิน แสงจันทร์สาดส่องกระทบบ่อน้ำในวัดอี้จิง สายลมแผ่วเบา พัดเอาใบไม้ปลิวไสว หญิงสาวในชุดขาวสวมหมวกปีก มีม่านบังตา เหอเยี่ยนออกมายืนรับลมเพียงลำพังที่บึงหลังวัดแห่งนี้ นางปรารถนาจะมองทิวทัศน์และรับแสงจันทร์ที่นางพึงใจเป็นหนักหนา แต่ทว่ายามนี้นางหาได้มองเห็นไม่ เหอเยี่ยนทอดถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่แล้วก็มีมือคู่หนึ่งมาคว้าแขนของนางไว้ ดึงนางกลับมายืนอย่างมั่นคงบนท่าน้ำ ด้วยความตกใจ เหอเยี่ยนสะบัดมือคู่นั้นทิ้งแล้วถามกลับไปว่าเจ้าเป็นใคร ขออภัยด้วยขอรับแม่หญิง ข้าเป็นเพียงคนที่มาไหว้พระเท่านั้น ชายนิรนามผู้นั้นตอบกลับมา โถงไหว้พระนั้นอยู่หน้าวัด แต่บึงนี่อยู่หลังวัด เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เหอเยี่ยนถามกลับ หากแม่หญิงคิดจักจบชีวิต เช่นนั้นจะสนใจว่าข้าผู้นี้จะมาทำอะไรที่นี่ทำไมหรือขอรับ ชายผู้นั้นตอบ เส้นผม เนื้อหนังและกระดูก นั้นเป็นสิ่งที่พ่อแม่ให้มา หากเจ้าคิดเห็นจะจบชีวิตที่นี่ ไม่คิดถึงบิดามารดาของเจ้าบ้างเลยหรืออย่างไร เหอเยี่ยนได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างขมขื่น หากจะถามหาความกตัญญู คนพวกนั้นหาได้ให้โอกาส ให้ข้าได้พูดไม่ วางยาข้าจนตาบอด และเอาข้ามาทิ้งไว้ที่นี่ เช่นนั้นชีวิตนี้ของข้าก็เป็นของข้าแล้ว เซียวเจียได้ยินเช่นนั้นก็ขมวดคิ้วแล้วถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เขาตอบกลับนางไปว่า แม่นางน้อย เมื่อคนเดินมาถึงทางตัน การตายมันง่ายกว่าจริงๆ แต่หากเจ้าจะเอาชนะ เช่นนั้นจะทิ้งชีวิตไปใยเล่า ตาบอดแล้วอย่างไร หากเจ้าตาบอดก็จงเป็นคนตาบอดที่แสนพิเศษ จงแตกต่างไปจากคนตาบอดทั่วไป พูดจบเขาก็ควักบางอย่างออกมาจากแขนเสื้อ นั่นคือลูกอมกุ้ยฮวา เขาบอกให้นางยื่นมือออกมา เหอเยี่ยนก็ยื่นมือออกไป เซียวเจียวางลูกอมกุ้ยฮวานั้นไว้ในมือเล็กๆของนางแล้วพูดขึ้นว่า นี่คือลูกอมกุ้ยฮวาเม็ดสุดท้ายในโลกนี้ แม้จะกินไม่ได้แล้ว ถือเอาไว้ก็สุขใจนะ ยังไม่ทันขาดคำ เหอเยี่ยนก็แกะลูกอมเม็ดนั้นแล้วเอาเข้าปากทันที นางตอบกลับชายนิรนามผู้นั้นไปว่า หวานไม่หวาน กินเอาก็รู้แล้ว แม้นคำแรกจะขม แต่ไม่นานก็หวานมากจริงๆ เซียวเจียตกใจในการกระทำเมื่อสักครู่ของเหอเยี่ยน นางแหงนหน้ามองฟ้าอีกครั้ง แล้วถามกับชายผู้นั้นว่า คืนนี้พระจันทร์เป็นอย่างไรหรือเจ้าคะ เซียวเจียก็เงยหน้าขึ้นมองฟ้าที่ขมุกขมัว เห็นเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดผ่านเมฆสีดำจางๆ แล้วตอบกลับนางไปว่า คืนนี้พระจันทร์สวยเหลือเกิน จบตอนที่หนึ่งแล้วนะคะ หากท่านชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ